สถานีรถไฟพี่น้อง สถานีรถไฟฮูริงเงน สิไปเฮ็ดงานจ้ะ ไปเฮ็ดงาน แล้วก็สิมารอรถบัสอีกบาดนี้ รอรถบัสไปเฮ็ดงานจ้า สถานีรถไฟ สถานีรถบัสพี่น้อง ไปนั่งจากที่บ้านมานี่ใช้เวลาเกือบ 1 ชั่วโมงพอดีพี่น้องเอ้ย ลงมาแล้วก็มาต่อรถบัสต่อบาดนี้ รถบัสนี่สิอยู่หม่องหั้น รถบัส รอประมาณ 6 นาที รถบัสก็มาจ้ะ ชีวิตเมืองนอกต่อสู้พี่น้องเอ้ย ทำมาหากิน สู้ไป สู้เพื่อครอบครัว เพื่อลูกเพื่อเต้า ไป ออกจากรถบัสแล้วพี่น้อง ออกจากสถานีรถไฟ ขึ้นรถบัสมาแค่ป้ายเดียว นี่ก็สิย่างเข้างานหั้นตั๊วบาดนี้ มาเด้อจ้าเด้อ คนอยู่ต่างประเทศ อยู่ส่วนใดของประเทศก็สู้ๆ นำกันจ้า ทำการทำงาน งานคือเงิน เงินคืองาน คือจั่งเพิ่นว่า พี่น้องเอ้ย สู้ไป เฮ็ดเพื่อลูกเพื่อครอบครัว หม่องหั้นเป็นโรงเรียนพี่น้อง เป็นยิมนาเซียม มา เป็นโรงเรียนยิมนาเซียม เป็นของพวก ม.ปลาย ม.ปลาย ม.ต้นเนาะ หม่องนี้ก็สิเป็นร้านอาหารที่เฮ็ดพี่น้อง ย่างไปได้จักหน่อยก็แม่นร้านอาหารละ ถึงที่ทำงานแล้วพี่น้องเอ้ย งานคือเงิน เงินคืองาน สู้ๆ เด้อพี่น้องเด้อ มาทำการทำงานนำกัน เข้าการเข้างานแล้วบาดนี้ เอาส่ำนี้เด้อจ้าเด้อ สวัสดีค่ะ มาจ้ามา อาหารเที่ยงจ้า อาหารเที่ยง อาหารเที่ยงจ้า เฮ็ดงานเมื่อยๆ แล้วก็กินอาหารเที่ยงกันเด้อจ้าเด้อ ต้มแซ่บ ตำบักถั่ว แซ่บๆ นำกันจ้า เอาพี่น้องเลิกงานแล้วบัดนี้ สิรอรถเมล์กลับบ้านหั้นตั๊วบาดนี้ เลิกงานแล้วค่ะ